มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง LIVE พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily ดอท คอม และ YouTube daradaily Official ข่าวฮอตวันนี้มีแต่คนปังๆทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ กับประเด็นร้อนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพีพีกฤษฏ์ที่เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลใหม่เพลง ขอโทษละกัน และเล่าย้อนโมเมนต์ช่วงวันเกิดของคนสนิทอย่างบิวกิ้นด้วย และไปต่อกันที่พระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ที่ออกมาเล่าวิธีการดูทองของแท้ว่าเป็นยังไง ส่วนบอสณวัฒน์ออกมาพูดถึงปม The Icon Group เลยทำให้เจอคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานางานนี้จะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามทุกประเด็นสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เออส่วนหนึ่งนะครับผมเป็นคนตรงไปตรงมาส่วนหนึ่งเนี่ยเออเป็นเพราะเกรงใจเพราะฉะนั้นจึงต้องไต่ตรองให้รอบคอบว่า ข้อเท็จจริงและข้อถูกต้องเนี่ยมันต้องให้เป๊ะ นะครับแต่ถ้าข้อเท็จจริงข้อถูกต้องมันออกมาเป็นแบบไหนผมก็พูดได้เลย ผมก็ผมก็ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะแต่ณตอนนี้ มันยังไม่เคลียร์มันอยู่ในกรอบที่ว่า รายการรับจ้าง นะฮะในการประชาสัมพันธ์บุคคลนะฮะแล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายพันธุ์มาว่ามันไปถึงตรงนั้นตรงนี้มันไปกลายพันธุ์ด้วยเทคโนโลยีของ The Icon เขานะฮะมันได้ Data ได้คนแล้วไปทำเป็นอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ไม่เต็มที่ในการที่จะคุยคล้ายๆกับ หลายๆคนอย่างป้องณวัฒน์ผมก็สนิทนะฮะโดมนี่อาจจะไม่ได้สนิทนะฮะบอยนี่ก็แบบพูดตรงๆว่าก็ได้คุยกันกับได้ได้ได้คุยส่งเสียงไปคุณหนุ่มเขาก็แบบก็ก็สนิทเขาก็ชี้ช่องทางในความเหมาะสมก็ยังไม่ได้ขยี้แต่ถ้าเกิดผิดและพลาดและเยอะ แล้วมันจริง แล้วก็มันมันกลายเป็นว่าเป็นส่วนหนึ่งแบบชัดเจนก็ต้องขยี้ก็มีฮะไม่ต้องห่วงครับเพราะฉะนั้นผมยังคงให้ความ เสมอภาคนะฮะพอสมควรนะต้องพูดพอสมควรเพราะหลายคนก็จะโจมตีอีกแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าตอนนี้ผมโฟกัสสามคนสามคนคือสามคนแม้กระทั่งพระผมยังไม่พูดสักคำ เพราะว่ายังไม่มีอะไรที่จะแจ้งได้ นะฮะยังไม่มีอะไรที่จะบอกว่ามันเกี่ยวกันเพราะน็อตตัวไหน นะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่ยุ่งเกี่ยวแม้กระทั่งเรื่องการละเมิดที่ป่าสงวนอะไรเนี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกับผมผมก็ยังไม่พูดนะเพราะตอนนี้ผมอยากจะโฟกัสสามคนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็ส่วนคนอื่นที่มาแบบกระแนะกระแหนผมไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะตอนนี้คนในสังคมบันเทิงก็มากระแนะกระแหนผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะพูดกลับไปเพราะผมถือว่าเป็นการให้แสง นะฮะสำหรับบางคนนะผมว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่านะฮะอย่าให้มึนเมาบ่อยนะฮะมีสติสตังค์แล้วก็คนล้มอย่าข้ามนะฮะอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของของพี่ ที่พี่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นได้ นะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนล้มหรอกมันเป็นเรื่องของอความรับผิดชอบต่อสังคมและการตระหนักรู้ให้กับสังคมเพื่อจะได้เกิดประโยชน์แล้วก็คนล้มอย่าข้ามแต่คนที่กำลังกระโดดข้ามคนที่ล้มประมาณ ห้าแสน คนเราจะเพิกเฉยอยู่ผมว่านั่นแหละครับคือการทิ้งหรือการไม่ใส่ใจคนที่เขากำลังนอนล้มอยู่
อืม
มันมองกันคนละมุม
อืม
ผมมองว่าคนที่ล้มก็คือ ห้าหกแสนคน
อืม
ที่ล้มแล้วกำลังพยายามหยิบเอามือตะเกียกตะกายช่วยฉันด้วย
อืม
นะฮะแต่ว่าคนรวยๆสองสามคนเขาอยู่ข้างบนอยู่แล้วมันมันใครล้มอ่ะ
อืม
มันต้องตอบว่าใครล้ม
อืม
ถูกไหมฮะล้มถึงขนาดเสียชีวิตล้มถึงขนาดฆ่าตัวตายใครล้มอ่ะ
อืม
มันก็ต้องไปวิเคราะห์ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือหลายๆคนเนี่ยก็เอาภูมิหลังของแต่ละคนในสามคนออกมาออกมาเพิ่มขึ้น
อืม
คุณก็จะรู้มากกว่านี้แม้กระทั่งพิธีกร
เคยผ่านอะไร
เบอร์ใหญ่ของช่องเจ็ด เขาก็เป็น เขาก็ไปหลงซื้อ สองแสนห้าหมื่น ด้วยคุณไปตามได้เลยพิธีกรยังออกอากาศอยู่ทุกวันนี้
อืม
จากอดีตผู้บริหารใช่ไหมครับ
อา
จากอดีตผู้บริหารแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็โทรมาเซาซีตลอดเวลาจนเขาเกิดความเกรงใจเขาก็จ่ายไป
อืม
สองแสนห้าหมื่น สินค้าสักชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้ให้
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็บอกให้ฝากไว้ก่อนจนวันนี้ก็ยังไม่ได้ให้
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีสินค้าให้ผมถามว่าแบบเนี้ย แล้วคนล้มอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณก็ไปดูเองว่าผู้บริหารช่องเจ็ดนี้อยู่ใต้สายงานใครคุณก็ไปดูเอาผมบอกเขาแล้วเขาบอกว่าเหนื่อย
อา
เหนื่อยวรรณวัฒน์แบบเซ็งนะฮะมีแต่โอนเงินให้เขา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยส่วนคนอื่นที่พยายามจะกระแนะกระแหนแล้วไม่ลงชื่อผมมาเอาผมเข้าใจนะเออผมเข้าใจว่าลูกศิษย์ครูอ้อยอ่ะมักจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะก็คือแบบจะยกตนข่มคนอื่นทางจิตวิทยา
อืม ค่ะ
จะใช้วาทศิลป์ในการพูดหรือการพิมพ์
ค่ะ
นะฮะแต่ไม่เห็นจะช่วยใครเลย
อืม
นะฮะอย่าไปบอกว่าคนอื่นที่ออกมาพูดไม่ได้ช่วยทำคนที่คนนี้ไม่ยังไม่เคยเห็นใครที่ออกมาพูดเยอะแล้วทำอะไร
อืม
อย่างน้อยอ่ะผมก็โอนเงิน สามหมื่น บาท
อืม
ไปนานแสนนานให้กับคนที่กระโดดน้ำตายเพราะดิไอคอนพร้อมลูกในท้อง
อืม
ผมได้ทำนะ
อืม
ไอคนที่ออกมาพูดทำบ้างไหมก็คือผมเป็นคนพูดจริงทำจริง
อืม
แล้วถึงผมอยู่ทุกวันนี้ที่ผมทำทุกอย่างเนี่ยผมก็ไม่ใช่แบบนั่งเพ้อเจ้อพูดไปวันๆหนึ่ง
อืม
ถ้าหมายถึงผมนะ
ค่ะ
เออก็ไปคิดใหม่อย่ายุ่งกับผมเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะผมอะทำประโยชน์จริงๆ
อืม
แล้วผมที่พูดผมก็พูดด้วยประโยชน์ของคนอื่นจริงๆ
อืม
ผมอาจจะมีประโยชน์บ้างแต่คนอื่นก็ต้องมีประโยชน์ด้วย
อืม อืม
ไม่ใช่บางคนพูดเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน
อืม
นะฮะอยู่บนความขัดแย้งทั่วไป
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่ได้ช่วยใครเป็นล่ำเป็นสันแต่วาทศิลป์หอมหวน
อืม
วาทศิลป์แบบนี้ผมก็เขียนเป็น
อา
นะแต่ว่าบางคนจะเขียนได้ดีกว่าเพราะว่าเนื่องจากมาจากสำนักเดียวกันประเทศไทยเป็นประเทศแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูนะ เราพูดกันปากฉีกถึงรูหู แล้วมันยังมีอยู่
อืม
กับอี เรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันยากแต่มันยังไม่ยากเท่าไหร่เลยไหมไอ้พวกอคตินิยม
อืม อืม
ที่อยากยกตนข่มท่าน
อืม
ว่ากลายเป็นบุคคลที่ดีที่สุด โดยการใช้วลีไม่กี่วลี และไม่ลงทุนอะไรเลย เพียงแค่พิมพ์ใส่มือถือแล้วโพสต์ อย่างน้อยผมก็ทำ เอ็ม จี ไอ อย่างน้อยๆผมก็มีบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์
อา อืม
ถ้ามันไม่ qualify ไม่มีประโยชน์สำหรับคนส่วนรวม คนจะมาถือหุ้นบริษัทผมเป็นหมื่นทำไม ไม่ได้โกรธหรอกเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้สมองในการไต่ตรอง แต่เขาชอบใช้วาทศิลป์ในการเชิดชูตัวเอง
อืม
คุณไม่ใช่เป็นคนที่เก่งที่สุด อย่าคิดเยอะ
อืม
อืมคุณก็ตะเกียกตะกายหาแสงไม่ไม่น้อยไปกว่าใคร
อา
นะฮะแต่แสงที่คุณได้อะมันไม่เคยได้ประโยชน์สำหรับคนอื่น นอกจากตัวคุณเองก็เท่านั้นเอง
อืม
ขอบคุณที่ถามไร้สาระไปเถอะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไป
<laughs>
จะไปคอมเมนต์ที่ไหนก็ไป ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่ามายุ่งกับผม
เออ อืม
อย่ามายุ่งกับผม
ค่ะ
เออ อย่ามายุ่งกับผม เพราะว่าไม่ทำก็ไม่ได้มีใครเขาว่า
อืม
นะฮะ แต่เวลาผมทำหรือใครทำหรือคนอื่นทำก็ไม่ต้องไปกันนะกันแหนเขา
อืม
เออ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่าน
อืม
นะฮะหรือถ้าคุณคิดว่าแนวทางไหนที่คุณคิดว่าเหมาะ ก็ทำซะ
อืม
นะอย่าเป็นนักวิจารณ์คนอื่น โดยที่ตัวเองนั้นไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวนอกจากการพิมพ์
อา
หรือการพูด คนพวกนี้จะเก่งเรื่องการร้อยเรียง ร้อยแก้ว ร้อยกอง
อืม
นะฮะพูดปั๊บเนี่ย ชี้นกเป็นนก เอาตะวันมาเป็นชีวิต เอาดวงไฟมาเป็นแสงสว่าง เอาพื้นไปเป็นรากฐานโอ้ยเก่ง
อืม ค่ะ
พิมพ์อะไรเก่งหมด
อืม
อืมพวกนี้เป็นนักแต่งละครเวที
ค่ะ
เออ ไปทำละคร
อันนี้ผมก็พูดตรงๆเลยนะ ว่าถ้าเกิดบางทีอ่ะผมว่าเดี๋ยวนี้นะ เอ่อมิตรมิตรเนี่ย ค่อนข้างมี พัฒนาการในการที่จะ เอ่อหลอกลวงมากขึ้นการเมื่อก่อนเมื่อก่อนอาจจะแบบดูด้วยตาเปล่าหรือว่าได้ได้จับสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยจะพอรู้ได้แต่พูดตรงๆว่าเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่า ผมว่ามันด้วยเทคโนโลยีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับเมื่อก่อนสมมุติว่าเวลาเราจับน้ำหนักทอง เราจะรู้ว่าถ้าถ้าถ้าหนึ่งบาทหรือว่าอะไรเงี้ย น้ำหนักมันจะมันจะประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้สิ่งที่ดูยากคือ มันจะมีการที่ทองด้านนอกอ่ะก็เป็นทองจริง แต่จะยัดไส้ข้างในซึ่งเขาก็ทำน้ำหนักที่มันใกล้เคียงกับ ทองจริงๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือ ค่อนข้างค่อนข้างยากมันต้อง มีการแบบ มีใช้เครื่องมืออะไรเงี้ยเออจริงๆก็เคยเจอแต่ว่า พอแม่รู้ก็เราก็เราก็แค่จะบอกว่าเราไม่รับก็ด้วยความที่แบบขายมานานเนี่ยเวลาจับดูหรือว่าดูสีหรือว่าดูอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบด้วยประสบการณ์นะครับก็ก็จะก็จะรู้ได้แต่บางอย่างมันก็ไม่รู้จริงๆเพราะว่าด้านนอกอ่ะมันเป็นทองจริงแต่ว่าน้ำหนักมันแบบแทบจะเท่ากันเลยอะไรเงี้ยแล้วบางทีการการผ่าหรือว่าการใช้เครื่องมือมันก็จะทำให้รู้ได้ว่าจริงๆแล้วอันเนี้ย ถูกยัดไส้มาเลยจริงๆก็กระทบนะแต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าด้วยพูดตรงๆว่าด้วยเศรษฐกิจช่วงปีเนี้ย ผมอาจจะอัปเดตกับแม่ตลอดคนจะไม่ค่อยซื้อทองกันเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่เศรษฐกิจบ้านเราไม่ดีมากคนก็จะเก็บเงินไว้ จะเก็บเงินสดไว้จะผมก็จะรู้ว่าทองอ่ะจะขายไม่ค่อยได้ แต่ว่าก็จะมีแบบที่อาจจะไม่ถึงบาทอะไรเงี้ยก็ก็จะยังขายดีอยู่แต่ว่าพอมีเรื่องร้านทองที่ผ่านมาก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ในในแวดวงคนซื้อทองก็เหมือนตื่นตัวขึ้นมาผมว่าวิธีการมันง่ายๆเลยแค่ไปหาร้านที่มีคุณภาพมีมาตรฐานมีหน้าร้านจริงๆแล้วก็มันก็จะมีใบจากสมาคมค้าทองคำอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่การันตีได้แนะนำให้ไปซื้อที่ร้านทองครับเพราะว่าแบบมันมีหลายมีหลายร้านนะที่เขาก็จะมีใบพวกเนี้ยมันจะน่าเชื่อถือคนจะรู้ว่าแบบร้านนี้เปิดมานานแล้วแล้วก็อยู่มานานแล้วอะไรเงี้ยจะ พี อาร์ ก็ยังไม่ได้ตังค์เลยเดี๋ยวต้องกลับไปเอาตังค์ที่บ้านแล้ว ก็จริงๆก็คือต้องให้ความเรียกว่าการซื้อทองมันก็เป็นส่วนหนึ่งเราต้องให้ความเชื่อมั่นกับกับลูกค้าครับเพราะว่าทุกครั้งที่แบบอันนี้อันนี้พูดถึงร้านตัวเองนะแบบเวลาแบบลูกค้าจะเข้ามาซื้อเนี่ยสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะให้เลยคือความเชื่อมั่นเลยว่าแบบ ถ้าสมมติซื้อจากร้านผมมาขายคืนร้านผมยังไงก็ ยังไงก็ได้ราคาแน่นอนคือจริงๆผมมองว่าทองมันเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแบบ ในอนาคตมันก็จะราคามันก็จะ ขึ้นไปเรื่อยๆผมว่ามันเป็นทรัพย์สินที่ปลอดภัยผมอาจจะให้คำแนะนำกับคนที่จะมาซื้อทองแบบนี้ตลอดแต่ก็มันก็อยู่ที่เคสว่าใครแบบ คุณจะซื้อทองไปเพื่ออะไรถ้าสมมติว่าจะซื้อไปใส่สวยงามมันก็จะมีวิธีเลือกของมันถ้าเกิดซื้อซื้อเส้นใหญ่ๆพอมาขายคืนมันก็จะอาจจะถูกหักค่ากำเนิดเยอะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อไปเพื่อเก็บอย่างเดียวผมก็จะแนะนำให้เก็บเงินซื้อทองแท่งไปเลยดีกว่าอะไรอย่างนั้นมันอยู่ที่จุดประสงค์ของคนที่อยากได้ทำหัวทองเพราะว่ามีงานอะไรหรือเปล่าเพราะไม่มีงานเลยทำ
อ๋อ เป็นสัญญาณอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าถ่ายละครอะไรอย่างงี้ไม่ใช่พี่เกรท
ไม่ใช่คือมันมีช่วงมันมีช่วงแกปว่างอยู่แล้วเผอิญว่าแบบ มันก็มีกิจกรรมที่แบบก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราต้องไปไปอังกฤษมาไปงานมาแล้วก็กลับมาก็เฮ้ยยังมีแกปว่างก็แบบ เคยอยากทำมานานแล้วดูซิว่ามันมันจะรอดไหมอะไรเงี้ยก็มีคนทั้งชอบและไม่ชอบ แต่โดยส่วนตัวส่วนตัวผมก็ชอบมันก็รู้สึกว่าแบบผมดำมันดูหน้าตัวเองมาเบื่อแล้วพอได้ทำก็แรกๆก็ไม่ค่อยชินแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วแล้วก็อาจจะมีงานที่อาจจะต้องเป็นแบบนี้หรือว่าอาจจะต้องกลับไปเป็นผมดำอีกตอนนี้สีอื่นอย่าเลยฮะไม่ไม่น่ารอดอะ เอาแค่นี้พอละ
เอาอย่างเงี้ย
ก็เทาๆใช่จริงๆอันนี้มันมัน มันไปเหลืองๆแล้วนิดนึงเพราะว่าสีมันหลุดละจริงๆมันจะแบบมันจะเทาๆกว่านี้หน่อยใช่ใช่อันนี้มันมันเป็นทองดูไม่เรียบร้อยอ่าเพราะปกติผมเป็นคนเรียบร้อยไงปกติผมเป็นคนเรียบร้อยแต่พอเราผมสีทองมันก็ดูแบบเออมีลูกเล่นมากขึ้น
กล้าวใจกล้าวใจ
เออมันก็กร้าวเขาก็บอกว่าผมสีดำหล่อกว่าอะไรเงี้ยอ่าแต่ผมว่าผมก็แบบ หล่อทุกสีเฮ้ยเออใช่แต่เดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปขายทองสักสองวันพรุ่งนี้ละพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพุธใช่ไหม พฤหัสศุกร์อยู่อยู่หน้าร้านนะครับไปซื้อไป
กลับไปซื้อได้เหรอ
ซื้อได้จริงจริงจะกลับบ้านจะไปจะไปหาคุณยายรถให้เป็นหน้าที่แม่ถ่ายรูปถ่ายยืนยิ้มให้เป็นหน้าที่ผม จะเป็นหน้าที่แม่กับน้องที่ขายแล้วผมว่าจะไปนั่งยิ้มอยู่หน้าร้าน
พนักงานต้อนรับอย่างนี้เนาะ
ใช่ถ้าเกิดใครมาไม่ซื้อก็ถ่ายรูปก็ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันพฤหัสศุกร์นี้เจอกันกลับบ้านไปช่วยแม่ขายทองครับสองวัน
ใช่ รอบนี้ป่วยครับ รอบนี้ที่ปารีสก็ป่วย เพราะว่าเหมือนอากาศมันค่อนข้างจะสวิงมากแบบฝนตกแดดออกแล้วก็หนาววนไปวนมาอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ยงก็ใช้งานหนูหนักมาก
<laughs> ฟ้องอีกแล้ว
ก็ <laughs> ถ่ายแบบตั้งแต่แบบสิบโมงถึงตีสองเงี้ยครับอืมแล้วไม่ปล่อยให้หนูนอนอย่างเงี้ยหนูก็ได้นอนแบบสองชั่วโมงเพราะว่าแบบ หนูมีปัญหาด้วย
และปัญหาอะไรคะคิดถึงใคร
หนูขอไม่พูดเรื่องนี้ละกัน เดี๋ยวจะมีคน react ให้พี่ด้วยแหละ
อ่ารู้แล้วใครจะ react
พี่ยง เท่าที่เห็นหน้าปกตอนนี้ไม่มีเสื้อผ้าเลย
ปารีสมันร้อนมาก
ใช่ เพราะว่ามันร้อน อากาศมันไม่ค่อยดีพี่
เออจริงๆคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงบ้างที่บอกมีหลายร้อยหน้า
ใช่ คือมันก็จะเป็นการ undress ใช่ไหมครับ มันก็จะเห็นพีในอีกมุมหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออ ส่วนใหญ่ photobook เล่มเนี้ยมันไม่ได้เน้น mood ของการแบบว่า เอ้ย ถ่ายแบบว่าเน้นแบบว่าเราหน้าสวยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันคืออีกมุมหนึ่งของพีที่เราต้องการจะถ่ายทอดแบบถึงอารมณ์จริงๆอะไรเงี้ย มันจะมองเป็น mood mood มากกว่าครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เพราะมัน undress ความรู้สึกของพีเออ ก็คุยกันเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จริงๆเอ่อเดี๋ยวถัดจากตรงนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตที่ประกาศไปแล้วครับผม เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกด้วยครับ คนเดียวเลยครับผม ไม่มีแขกรับเชิญ ไม่มีนักดนตรี no dancer คนเดียวเท่านั้น
อันนั้นเวทีทองกันล่ะ
อ่ะโอเค ก็จะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกครับผม ก็ก็จะมีซิงเกิลที่ต้องปล่อยก่อนหน้าคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็หลังจากคอนเสิร์ตก็จะมี มีโปรเจกต์หนังด้วย
อ่า
คู่กับเพื่อน ตอนนี้ไม่ค่อยสนิทแล้วเพราะว่าเราห่างกัน
น้อยใจอ่ะ
เราไม่เราห่างกันแบบว่าเราไม่สนิทกันละ
เขาร้องไห้อยู่โน่นทำไง
ฮะ เวลานี้เขาน่าจะนอน อะไรนะครับ เพราะว่าหนูไปปารีสยังไงหนูก็เลยรู้เรื่อง time zone หนูก็เลยต้องแบบเรียนรู้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ซองแดงแต่งผีใช่ไหมครับ The Red Envelope ครับผม ก็ถ่ายทำจบไปแล้วตั้งแต่ประมาณ สองเดือนที่แล้วครับ ก่อนหน้านี้พี่โต้งอะครับพี่โต้งบรรจง แล้วก็พี่หมูครับเขาก็นำเสนอโปรเจกต์นี้ว่าเขาอยากจะทำเป็น รีเมคหนังเรื่องหนึ่งครับผม แล้วก็เขาก็เลยส่งหนังเรื่องนี้มาให้ดู แล้วพี่ก็นั่งดูกันพี่รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นหนังที่น่ารักดี แล้วก็ดูดูเหมือนเคมีเราสองคนจะแบบจะเข้ากันได้กับหนังเรื่องนี้ เพราะปกติเราเข้ากันไม่ได้ครับ ก็ตอนดูแล้วก็รู้สึกว่าเออเราเราเห็นภาพจำมันด้วยแบบเหมือนซีนจริงๆซีน iconic เขาคือซีนขี่คออย่างเงี้ยใช่ที่ทุกคนเห็นกันครับผม แต่ของพี่จะมีขี่คอเปล่า ก็รอติดตาม หนูเล่นเป็นผีหนูจะไปโดนตัวอะไรเขาได้ไงพี
ก็คนเป็น่ผีจะเห็นของคนที่ไม่ใช่เป็นผี
อ๋อ
ใช่
ก็เวอร์ชันนี้นะครับ มันก็จะเป็นอีกอีกรสชาติหนึ่งแล้วกัน พี่ว่ามันก็เป็นอีกลายเซ็นหนึ่งของทางพี่หมูพี่โต้งด้วยที่เขาลงมาเป็น produce แล้วก็กำกับเรื่องนี้ครับผม แล้วก็เป็นตัวพีกินด้วยพี่ว่ามันก็อาจจะได้อีกเคมีอีกแบบหนึ่ง
พระเอกจะโวยวาย
เออ
ส่วนผีก็จะแบบว่า
เออ
พูดถูกพี่พูดถูกคือ
ไม่ใช่พี่หมายถึงใน character พระเอกพี่ไม่ได้หมายถึงบิวกิ้นโวยวาย
อ๋อโอเค
เออทำไมเราออกตัวแรงกว่าพี่นะ
วันนี้แบบหนูดีใจละ
อ่า
ที่ได้มาเจอพี่ๆทุกคน ก็เป็น พี เก้าสิบ
บิวกิ้นอ่ะ
บิวกิ้นสิบ
อะไรอีกบริษัทหนึ่งที่
จีไอบีจีดีเอสยังไง
อ๋องั้นบิว พี เก้าสิบจี
เออ
ดี เอช ห้า บิวกิ้น สองจุดห้า พี่เบล สองจุดห้า ลงตัว
แล้วพี่แล้วพี่เบลก็เก็บไว้เหมือนกันนะอันเนี้ย
ใช่
พี่จะไปหาเหมือนกัน
ก็พี่จีน่าอย่าเพิ่งฟ้องร้องพี่ตอนนี้ อันนี้เป็นเอ่อเรื่องเป็นประเทศสมมุติ ตอนนี้อยู่ประเทศสมมุติ ก็ถามว่าเหงาไหมล่ะครับ ก็มีบ้างมีบ้างครับผม เพราะว่าปกติเราเจอกันอาทิตย์หนึ่งแบบโหเกือบทุกวัน ห้า วัน สี่ วันน้อยสุด สาม วันอะไรเงี้ย พอไม่มีเขาอะไรเงี้ยมันก็สบายหูนิดหน่อย แต่ในความสบายหูนั้น มันก็มีความเหงาอยู่อ่าเหมือนแบบเหมือนเราก็ขาดแบบว่าส่วนหนึ่งของเราไปอะไรเงี้ย
คิดถึงเสียงบ่นเขา
คิดถึงเสียงบ่นเขาเหรอ ไม่คิดถึงเสียงบ่น
คิดถึงอะไร
คิดถึงอะไร
คิดถึง moment ดีๆที่มีให้กัน เออ
อ๋อ
อันนี้จริงพอมันขาดไปมันเติมเต็มยังไงบ้างหมายถึงว่าหาวิธีทดแทนใน
ช้อปปิ้ง
ไม่ตอนเขาอยู่เราก็ช็อป
เราก็เลยช็อปเยอะขึ้น <laughs> ก็ไม่มีแหละครับก็ก็จริง ๆ ก็เราก็มาโฟกัสเรื่องงานของเราเนี่ยแหละครับ เหมือนจริง ๆ แบบพอเขาไปอะไรเงี้ย เหมือนเราก็คิดว่าเอ้ยเราอาจจะว่างขึ้นไม่ว่างก็คุยกันประจำนะครับ หมายความว่าก็ไม่อาจจะไม่ได้ทุกวันอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาตื่นเราหลับเราหลับเขาตื่นอะไรเงี้ยมากกว่าครับผม แล้วก็ด้วยเวลาที่มันไม่ตรงกันด้วย แล้วก็พี่ว่าจริง ๆเขาก็ไปเพื่อไปไป enjoy ชีวิตเขาเนี่ยไปเรียนเนี่ยแหละครับผมไปเรียนก็อยากให้เขาโฟกัสเรื่องเรียน แล้วก็พี่ว่าให้เขาไปสนุกกับการแบบว่าใช้ชีวิตที่นู่นอะไรเงี้ยครับ ก็คุยกันแต่ที่ปารีสแล้วครับว่าตั้งแต่แบบว่าเพราะว่าระหว่างที่ถ่ายทำ เอ็ม วี เขาก็มาหาด้วย
นั่นไง
นั่นไง
ไหนบอกไม่มา
อ้าวหลุดแล้วเหรอ
นั่นไงอ่า
ไม่เราเล่าเอง
แล้ว
อ่าตอนแรกถาม
เออเพราะเราบินไปหาเขาตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เขาไป
อะไรอ่ะ
เออ
เขาก็มาเขามาอยู่ด้วยครับผมเรื่อง
เออ
plan เรื่องโปรโมทเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็แชร์กันตลอด
เขานั่งเขานั่งรถไฟมาหาเราเลยเหรอ
เขานั่งรถไฟมาครับ
อ่า
ดีใจไหมดีใจไหม
อ่า ก็เฉยๆอะพี่ เนี่ยชิงตัดหน้าก่อนไม่งั้นหนูก็บินไปละ
มาอยู่ด้วยกี่วัน
มาอยู่ด้วยประมาณสี่วัน
อืม
หายคิดถึงไหม
เขานอนกับพี่เบลอะ
เออวันเกิดที่ผ่านมา
วันเกิดวันเกิดหนูใช่ไหม
วันเกิดเขา
วันเกิดเขาค่ะ
ถ้าพี่พีคิดว่าเช้าพี่ก็สู้
เออ
พี่อย่ารังแกพี่เลย
โอ้โห
อันนั้นภาพภาพนั้นล่วงหน้าใช่ไหมฉลองกัน
วันเกิดเขาเป็นไงฮะบินบิน
อะไร
ล่วงหน้า
บินไปหาเขาที่ที่อังกฤษเลย
นะครับ
อังกฤษ
วันเกิดเขาเหรอครับ
อังกฤษแค่ปากซอยจริงๆเออ
ปากซอยจริงๆเพราะไม่ได้ไป ติดงานพอดีครับผมช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องขึ้นคอนเสิร์ต T-Pop Fest ด้วยครับแล้วก็มีคิวซ้อมพอดีแต่ว่าเราก็คุยกันอยู่แล้วตอนแรกก็จะบินไปเซอร์ไพรส์เขาที่เกาหลี แต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่าเหมือนเขาต้องรีบบินกลับไปเรียนตอนแรกเขาจะอยู่เกาหลีนานขึ้นอีกวันหนึ่งครับผมแต่ว่าแก๊งๆพี่ๆผู้จัดการเขาจองตั๋วเรียบร้อยแล้ว เหลือหนูคนเดียวยังไม่ได้จอง <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปพอดีครับผมตอนแรกก็จะไปเซอร์ไพรส์เขาที่เกาหลีแต่ว่าพอมีโอกาสได้เจอเขาที่ปารีสแล้วแล้วก็เลยเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาไปเลยเรียบร้อย
เออเดี๋ยวไปเลย อ่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ด้วยอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยอะไร
ให้อะไร
เค้ก
โอ้ย
และความรู้สึกดีๆที่มีให้เธอก็มันก็ไม่ใช่คอนเซปต์หรอกครับหมายความว่าเราเรามีโอกาสไปเซอร์ไพรส์เขาได้เราก็ไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรเงี้ยมันก็เป็น เป็นสิ่งที่เราทำให้กันตลอดอย่างเงี้ยครับผมมาหลายปีแล้วมากๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นอะไรที่เป็นกิจกรรมที่เราจำเป็นจะต้องทำให้กันและกันแล้วครับผมก็ไม่อวยพรอะไรเลยเขาจริงๆพี่ว่าเขาเขาเก่งอยู่แล้วแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆแล้วตอนนี้พี่ก็คงไม่อวยพรให้ แบบพี่ก็คงไม่ได้อวยพรอะไรให้เขาเยอะอะไรเงี้ยก็แบบบอกให้เขาแบบมีสุขภาพที่ดีละกันอย่าลืมที่แบบดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ เอ่อ อยากให้เขามีความสุขครับกับทุกๆเรื่องที่ที่เขาทำแล้วก็ อยากให้เขามีความสุขกับทุกๆอย่างที่เขาเลือกการใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ ให้เขา enjoy ที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ครับเขาก็เปรยๆมาว่าแบบเหมือนเขาอยากได้แบบรถใหม่ อย่างเงี้ย
รถอะไร
นั่นน่ะสิพี่ คนเรามีสองขาจะขับรถกี่คันเนี่ย งบประมาณติดลบแล้ว
เอ้า เอ้าอยู่ดีติดลบเลย
ติดลบแล้วเพราะว่าในการใช้ทำ เอ็ม วี และของฟุ่มเฟือยจำนวนมากของผู้บริหาร ก็คือพี่เบล ของขวัญให้ไปแล้วครับให้ไปแล้วพี่ช่วยอะไรได้บ้างฝากส่งข้อความนี้ไปหาเขาที
เป็นอะไรอ่ะ อ่า
ณ time zone นั้น ว่าเมื่อไหร่จะใส่ของขวัญนี้ให้
อ่ะแล้วแล้ว
เอ้า accessory เหรอ
อ่ารู้แล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย
เพิ่มความสูงเก้าอี้ดีกว่า มาเจอกันนั่นแหละครับผมเออมีเออมีเขาก็พอ
อ่าแค่มีเขาก็พอ อ่า
วันเกิดปีนี้ก็ขอให้เธออยู่ข้างๆเราก็พอ อันนี้คืออาโกโกเอ๋ใช่ไหมฮะ
เออกูเอ๋ใช่
โกเอ๋อะพูดอะไรก็ไม่รู้
แล้วเขาพูดความจริงไหมล่ะครับ
เออก็เออก็เพื่อน
คือ การจะเป็นหลานสะใภ้ได้หมายความว่าเราต้องแบบว่าเราเราต้องเป็นแฟนเขาถูกไหมฮะ
เออ
มันแปลว่าอะไรอะพี่
ขอโทษละกัน
ตำตำแหน่งที่เขาตำแหน่งที่เขาให้ยอมรับไหม
ตั้งแต่นี้ขอเป็น ซี อี โอ บริษัทดีกว่า อ่า
ไปได้จริง
ช่วงช่วงเขาไม่อยู่เนี่ยเราต้องไปทำคะแนนกับโกกับอาม่าหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ๆเออ เออ
ก็ มีบ้าง มีบ้าง
ช่วยไปช่วยไปดูแลไหมแบบเออระหว่างที่เขาไม่อยู่
พอดูเอ่อไปช่วยดูแลครับหมายความว่าถ้าเขาชวนไปหรือว่าจริงๆอย่างล่าสุดก็อย่างคุณพ่อคุณแม่ก็ไปร่วมทำบุญช่วยเหลือน้ำท่วมมาครับผมกับครอบครัวบิวกิ้นด้วยเขาก็คุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเขาก็คุยกันครับ L'Oreal ก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานของทาง L'Oreal ครับที่โอเปร่า ตรงเอ่อที่ปารีสครับก็ไปเดินแบบมาตั้งแต่ประมาณช่วงกลางเดือนที่แล้วครับ
เป็นไงบ้างกับ moment ที่แบบเออเราจะต้องไปเดินแบบเอง
สนุกครับสนุกมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆครับเพราะว่าเหมือนเราได้ไปเจอแบบว่าคนดังหลาย ๆ คนด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งที่น่าจะประมาณครั้งที่ห้าแล้วมั้งครับกับ Balenciaga ที่แบบว่าไปนั่งดูโชว์มา ถ้านับรวมเอ่อก่อนหน้านี้ก็จะเป็นที่เซี่ยงไฮ้ที่ไปเดินมาครับผมก็ทุกๆครั้งที่ไปก็สนุกครับสนุกมากๆเหมือนเราเป็นแบบว่าเป็น partner เป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรอย่างงี้ไปแล้วครับผมเพราะว่าทีมงานเราก็เจอกันบ่อยมากๆแล้วก็ทำงานมีโปรเจกต์ร่วมกันตลอดอย่างเงี้ยครับก็ฝากเพลงนะครับขอโทษละกันนะครับสามารถไปดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube Channel พี พี Kritt Entertainment นะครับผมแล้วก็ฟังเพลงนี้ได้ที่ Streaming ทุกช่องทางเลยครับ
ฝากแฟนๆ ไปดู เอ็ม วี ขอโทษละกันซิงเกิลใหม่จาก พีพี กันด้วยนะคะ เพราะเพิ่งจะปล่อยออกมาให้ดูเมื่อวานกันนี้เลย เชื่อว่าโดนใจใครหลายๆคนแน่นอน และช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีงานดีๆมาฝากแฟนๆ ค่ะ กับงาน Dara Daily Brand Name มือสองซีซั่นเจ็ด ใครนะคะที่รู้ตัวว่าเป็นสายช็อปของแบรนด์เนมเนี่ยต้องถูกใจแน่นอน พบกับแบรนด์ชั้นนำ มีทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องประดับ และรองเท้า ของแท้มือสองคุณภาพนางฟ้า รับประกันของแท้โดยสถาบัน ที ซี เอฟ สถาบันสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการแห่งแรกในไทย หรือถ้าใครสนใจในเรื่องของการทำสปากระเป๋าเราก็มีนะคะ ที่สำคัญภายในงานยังมีพี่ๆศิลปินดารามาร่วมออกบูธด้วย ไม่ว่าจะเป็น ดรโก้ธีรศักดิ์ คุณปุ๋ยนิทัศน์ คุณบิลลี่โอแกน คุณสุริยา คุณพิมพันธ์ คุณจุ๊บแจง และจากค่ายดีด้าวิดีโออีกด้วย บอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้จริงๆ แล้วมาเจอกันที่งานนะคะ และอย่าลืมนะคะกับสินค้าของเรา Brightening and Perfuming Shower ครีมอาบน้ำกลิ่นหอมหอมถนอมผิวนุ่มยังมีอยู่นะคะ ในราคาน่ารักซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจโทรเลย ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หรือ inbox เข้ามาได้นะหนาวเลยจ้า เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิงวีคเอนด์แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ